ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับผม ใครเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้กับโค้ชด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไม่พูดเยอะนะครับ พูดในสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์นะครับ บางคน ตามคอมเมนต์เลยเห็นผมออกกำลังกายนะครับ เห็นผมออกกำลังกายก็บอกว่าใช้เครื่องผิดประเภทหรือเปล่าตามคำคอมเมนต์เลย มันไม่ได้ใช้เครื่องผิดประเภทเลยนะครับ เพราะว่า อ่า ผมเองไม่มียิมไม่มียิมออกกำลังกาย แล้วก็คิดเองนะครับ คิดเองคือท่าที่เราเนี่ย ท่าที่เราเอาเอาเชือก เอาเชือกล่มเนี่ย แล้วเราก็ดึงลงมาดึงลงมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมเราดึงดึงดึงลงมาอย่างเงี้ยดึงดึงดึงลงมาอย่างเงี้ยแค่สะโพกเราอย่าอย่าไปเลยสะโพกนะดึงลงมาแค่สะโพกเราแล้วเราก็ล็อกสะบักด้านหลังไว้ประมาณเนี้ย ตรงเนี้ยมันมันจะโดนโดนแรปเต็มๆโดนปีกเต็มๆนะครับอันนี้คือไม่ได้ใช้เครื่องผิดประเภทนะครับเพียงแต่ว่าดัดแปลงเครื่องใหม่นะครับอันนี้ต้องต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเนาะตามที่โค้ช พูดนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยเรียนแล้วก็ศึกษาเรื่องการออกกำลังกายมาอย่างดีนะครับแต่ว่า ถ้าเราถ้าเราไม่มียิมและเราไม่ไม่มาดัดแปลงเราก็ไม่มีวันที่จะได้กล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นปีกที่คมสวยนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวโค้ชจะหันหลังให้ดูว่ามันได้ปีกจริงไหมอ่ะเดี๋ยวหันหลังให้ดูนะครับอ่ะ อืมมันก็จะได้ปีกประมาณนี้ทุกคนเห็นปะจะได้ปีกประมาณนี้เลย กล้ามกล้ามเนื้อปีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องพูดก่อนว่าเวลามันทำงานอ่ะมันทำงานยังไง อ่ะกล้ามเนื้อปีกมันจะทำงานอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บลงมาแบบเนี้ยแต่ถ้าแต่เราต้องล็อกสะบักด้านหลังไว้นะเราต้องล็อกสะบักด้านหลังไว้ อ่าเราต้องล็อกล็อกอ่าแล้วเราก็ดันศอกมาดันศอกมาแค่สะโพกเห็นไหมมันจะโดนปีกแล้วก็กล้ามเนื้อปีกคือการ เล่น lat pulldown ใช่ไหมเราเราก็จะดึงมาอย่างเงี้ยดึงมา ดึงมาอย่างเงี้ย อ่ะแค่นี้หยุดแล้วเราก็เกร็งเกร็งแล้วเราก็บีบไว้แล้วเราก็ปล่อยปล่อยหายใจเข้าหายใจเข้า เห็นไหมมันก็จะโดนปีกนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยผมใช้เครื่องออกกำลังกายผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะครับอันนี้คือการเล่น lat pulldown แต่ว่าเราแบบ ดัดแปลงเครื่องเองนะครับผม เราต้องเข้าใจนะครับผมเพราะว่าอ่าไม่ไม่มีอันผิดแน่นอนนะครับการการเล่นกล้ามเนื้อปีกอ่ะก็คือว่า เนี่ยเรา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 ต้องดึง ดึงดึงดึงศอกมาแค่สะโพกนะอย่าเลยเลยสะโพกนะถ้าเลยสะโพกนี่มันจะไม่โดนปีกละมันจะไปโดนอะไรอะไรล่ะสะบักด้านหลังแล้วแล้วตอนเนี้ยเวลาเราเกร็งเกร็งเกร็งใช่ไหมเกร็งใช่ไหมเห็นไหมเห็นปะเห็นปะหลังก็จะกว้างออกหลังก็จะกว้างออกมันจะโดนมันจะโดนปีกเต็มๆเลยทุกคนประมาณนี้เนาะตามคำคอมเมนต์มานะครับ